ทุกคนคะนี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ หน้าสดมาก เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปนอนแล้ว แต่ว่าขอมาทานี่ก่อน สมูทโตะ นี่ คือช่วงนี้นะ อาใช้ตัวเนี้ยเป็นประจำเลยอะ หน้านุ่มเด้งมากเนี่ย ดึกๆเลยอะ เป็นมะเขือเทศโยเกิร์ตนะทุกคน คือดีมาก ทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นสุดๆ หน้าเด้งมาก แล้วก็ผิวดู bright ขึ้นกระจ่างใสขึ้นมากอะ ปรับอารมณ์ผิวได้ดีเลย นี่อาทายันคอเลยนะคะ คือจริงๆทาได้ทั้งตัวเลยนะ ไม่ได้ทาได้แต่หน้านะ อาซื้อแบบซอง เพราะว่าอาร์ตอะเดินทางไปต่างจังหวัดบางทีอย่างเงี้ยอาร์ตก็พกแบบซองไป แล้วก็มาใช้ทาด้วย ทาตัวทาได้ทั้งตัว คือดีจริงๆทุกคนอยากให้ไปลอง แล้วกลิ่นแบบหอมมากอะหอมเป็นหอมแบบมะเขือเทศที่ถูกต้องอะ หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เนี่ยก็ซื้อมาจากเซเว่นนี่
สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นหรือเป็นประจำตามที่ต้องการเลยนะคะ เจลมะเขือเทศเข้มข้นถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผสมโยเกิร์ตแท้ มีคอลลาเจนและกลูตาไทโอนอีกด้วยค่ะ